คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องของคุณ ลองมาฟังความรู้สึกของเขากันนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ลองมาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้กันนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่อัศวินเหรียญ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ สามารถที่จะดูได้ทุกคนนะ สิ่งที่เขากำลังคิดถึงคุณณเวลานี้นะคะ คนบางคนอ่ะเขาจะมาเห็นค่าของใครคนหนึ่งอ่ะ ก็เมื่อเขาได้ทำคนคนนั้นหลุดมือไปแล้ว นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เริ่มที่จะ มีการรู้สึกเสียดายคุณ บางครั้งเขาก็เข้ามาส่องนะ แต่อาการส่องของเขาอ่ะมันไม่ใช่ส่องแบบเหมือนคนที่โหยหา แต่จะเป็นการส่องแบบส่องแล้วก็ใช้ความคิดใช้เหตุและผล กำลังพิจารณาอยู่ สิ่งที่เขาคิดในตอนนี้ก็คือ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ ได้คุณกลับมานะคะ อยากที่จะกลับมาขอโอกาส ในสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้คือเนี่ยไพ่ใบเนี้ยที่บอกว่าเขากำลังส่อง ส่องแล้วเป็นการพิจารณาทบทวนอยู่ คือเมื่อวันที่คุณหลุดลอยไปแล้วอะเขาเริ่มเห็นค่าคุณ และ energy ของมือหลายๆคนน่ะที่กำลังมาไขว่คว้าเหรียญน่ะ เหมือนกับว่าเขารู้ดีว่าในช่วงนี้กำลังมีใครหลายๆคนที่กำลังเข้ามาสนใจคุณ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ หลากหลายมากเลยอะที่พยายามที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกรู้ดีแล้วว่าเขากำลังสูญเสียสิ่งที่มีค่า และเขากำลังมีคู่แข่งมากมาย นะ เขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะเอาคุณกลับมาได้ เพราะถ้าเขาอ่ะ ปล่อยคุณไปนานๆน่ะ ซึ่งทุกครั้งเขาอาจจะใช้วิธีว่า เวลาที่เขาต้องการที่จะเลิกกับคุณ เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาปกติ แล้วเขาก็มีความมั่นใจว่าเออวันไหนที่เขาอยากจะได้คุณกลับมา เขาแค่ย้อนกลับมา มาทักทายคุณมาง้อคุณนิดหน่อยคุณก็กลับมาละ แต่ครั้งนี้มันเปลี่ยนไป มันไม่เหมือนเดิม เนื่องจากเขารู้ดีว่าตอนนี้ชีวิตคุณอ่ะ คุณอาจจะกลับมารักตัวเอง มาโฟกัสตัวเองมากขึ้น ทำชีวิตตัวเองให้เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มที่จะมีคนอื่นๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เขากำลังพิจารณาว่าจะทำอย่างไรที่เขาอ่ะจะเป็นคนที่กลับมาคว้าคุณไปได้ หนึ่งไม้นะคะ เขามองว่ากิ่งไม้เนี่ยที่แห้งเหี่ยวยังสามารถที่จะกลับมาปลูกต้นรัก กลับมาปักชำให้แตกดอกแตกใบออกมาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังคิดก็คือ เขาเริ่มที่จะเสียดายคุณ แล้วก็กลัวว่าถ้าปล่อยให้นานไปกว่านี้ คุณอาจจะ move on จากเขาได้ แล้วก็ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆ กำลังพิจารณาในเรื่องของการที่จะ take action อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะติดต่อกลับมานั่นเองนะคะ เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่แปดดาบ แล้วก็ใบต่อมาไพ่หนึ่งถ้วย ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาจะมีความสับสนในตัวเองนะคะ เขาอยากที่จะติดต่อกลับมาหาคุณนะ แต่มันก็เป็น energy ของคนที่เบื่อเบื่ออยากอยาก บางครั้งก็อยากติดต่อกลับมา แต่บางครั้งก็ยังไม่อยากที่จะกลับมา การที่เขารู้สึกว่าบางครั้งไม่อยากกลับมานั่นเป็นเพราะว่าข้อแรกก็คือเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมจริงๆที่จะเปิดใจต้อนรับความสัมพันธ์ หรือยังไม่พร้อมจริงๆที่จะมีมีใครที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เขายังติดอยู่ใน safe zone อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขา แล้วก็มันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเออถ้าเขาไม่รีบร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ ในอนาคตเขาอาจจะไปเจอใครที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นอารมณ์แบบเหมือนอยากจะติดต่อกลับมา แต่ก็ยังมีความสับสนว่าจะติดต่อหรือไม่ติดต่อดีนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาก็ฝืนความรู้สึกความต้องการของเขาไม่ได้ เขาจะมีการติดต่อกลับมา หนึ่งถ้วยมีมือที่ยื่นไปขอโอกาส และมีสายน้ำที่ไหลออกมา เป็นการที่แบบแบ่งปันแล้วก็ให้โอกาส ดังนั้นคนคนนี้เขากำลังถกเถียงกับตัวเองอยู่ แล้วก็พยายามที่จะหาวิธีหาช่องทางในการที่จะติดต่อคุณมา บทสรุปก็คือเขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมานะคะ ให้เวลาเขาคิดสักระยะหนึ่งนะ โอเคค่ะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของนาชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ